และแน่นอนวันนี้มีข่าวดีให้กับคนไทยทั้งประเทศเลยแหละค่ะเพราะว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า เดินทางถึงประเทศไทยตั้งแต่ช่วง สิบนาฬิกาห้านาทีที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะท่านนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีก็ไปรับด้วยตัวเองที่สำคัญเนี่ยก็กำหนดออกมาแล้วด้วยว่าเราจะได้มีโอกาสฉีดเข็มแรกหรือเห็นคนแรกที่จะฉีดนั้นเมื่อไหร่ค่ะ นี่ไง
คือแบบ สื่อมวลชนวันนี้ตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นจับภาพเลยนะคุณผู้ชมจับภาพแบบเครื่องบินเนี่ยค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมาเนี่ยนะเพราะนี่คือความหวังไง
ค่ะ ใช่ความหวังของมวลมนุษยชาติเลยคุณทุกประเทศทุกคนที่เผชิญกับโควิด
ฮะ
สิบเก้า ก็รอเจ้าวัคซีนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ล็อตแรกมาถึงท่านนายกก็ไปรับด้วยตัวเองเลยเห็นไหมคะโดยนะคะ สิบนาฬิกาห้านาทีของวันนี้ค่ะเที่ยวบินพิเศษ ที จี หกเจ็ดห้า เส้นทางปักกิ่งกรุงเทพนำวัคซีนซิโนแวคล็อตแรกจำนวน สองแสน โดสมายังท่าอากาศยานสนามบินสุวรรณภูมิโดยวัคซีนเนี่ยถูกบรรจุนะคะอยู่ภายในตู้คอนเทนเนอร์ชนิดปรับความควบคุมอุณหภูมิที่จะช่วยป้องกันตัววัคซีนไม่ให้สัมผัสกับสภาวะอุณหภูมิที่สูงในระหว่างการขนส่งค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปรับวัคซีนจากซิโนแวคนะคะด้วยตัวเองเลยพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายหยางซินอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยและคณะผู้บริหารของทุกหน่วยงานก็ไปเข้าร่วมพิธีครั้งนี้ด้วยท่านนายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้ค่ะว่าวัคซีนทุกล็อตที่เข้ามาเป็นวัคซีนของคนไทยโดยวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่เหลือจะทยอยเข้ามาขอขอบคุณคนไทยทุกคนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆจนประเทศไทยได้วัคซีนเข้ามาแล้วเบื้องต้นวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็คงจะต้องฉีดและให้ความสำคัญกับพื้นที่และประชาชนในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดสูงสุดก่อนจากนั้นจึงจะทยอยฉีดให้กับประชาชนตามกลุ่มต่างๆพร้อมกับเน้นย้ำให้คนไทยยังคงต้องมีความเข้มงวดต่อมาตรการสาธารณสุขเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ
ผมกราบเรียนว่าวัคซีน ไม่ว่าจะวัคซีนล็อตไหนก็ตาม เป็นวัคซีนของคนไทยทั้งประเทศ เป็นที่เราต้องน่าภาคภูมิใจว่าต่อไประยะที่สอง นะที่เราจะจัดหาในล็อตต่อๆไปเราก็ต้องจัดหาเพิ่มเติมในขณะที่เราผลิตวัคซีนชีวภาพเราจะมีจำกัดอยู่มันก็ต้องมีจัดหาเพิ่มเติมให้มันเพียงพอที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับคนในประเทศของเราได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของทางฝ่ายการแพทย์ก็จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง นั้นวัคซีนวันนี้ที่เข้ามาก็จะต้องใช้เวลาในการเตรียมการสักระยะหนึ่ง เช่นกันนะครับใช้เวลาในการเตรียมการเพื่อจะเข้าสู่การฉีดนะครับส่วนใครจะฉีดบ้างอะไรบ้างหรือฉีดก่อนฉีดหลังนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ทาง ทางกรรมการจะพิจารณาขึ้นมาแล้วก็สบคได้ความเป็นชอบไปด้วยกันเพราะเราทำงานเป็นระบบด้วยกันอย่างนี้นะครับ ก็ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณคนไทยทุกคน ขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรี หัวหน้าส่วนการหรือหรือเจ้าหน้าที่ทุกอย่าง ที่ช่วยแก้ปัญหาของเราเนี่ยเป็นไปตามขั้นตอนของเรานะครับอย่างไม่มีอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้นะครับวันนี้ก็เป็นที่ได้ดีเราก็ได้วัคซีนอีกยี่ห้อมาอย่างที่คนทราบอยู่แล้วอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะก็เป็นอีกแผนในการเตรียมการอีกอีกอันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้สังคมนี่มีความขัดแย้งกันอีกในเรื่องวัคซีนนะเราต้องมีความเป็นหนึ่งเดียวในการที่แก้ปัญหาของประเทศของเรานะครับผมขอบคุณท่านอุปทูตขอบคุณในส่วนของ เจ้าหน้าที่สำนักงานนะครับและขอบคุณไปยังประธานาธิบดีจีน นายกรัฐมนตรีจีนด้วยนะครับที่ได้ ได้ ให้ความสำคัญให้ความเอาใจใส่กันในสิ่งที่รัฐบาลได้ได้ ประสานไปนะครับไอ้เรื่องพาณิชย์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เรื่องความสำคัญของประเทศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
นอกจากวัคซีนซิโนแวคแล้วเนี่ยนะคะวันนี้ประเทศไทยเองยังได้รับวัคซีนของบริษัทเอสตราเซเนกาอีกจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โดสก็ทำให้วัคซีนที่นำเข้ามาและเตรียมที่จะฉีดจำนวนแล้วรวมกว่า สามแสน โดสใช้ในการควบคุมโรคในประเทศก็จะต้องทยอยส่งมาอย่างต่อเนื่องตามที่เราเนี่ยได้มีการสั่งเอาไว้ก่อนหน้านี้จะต้องส่งเข้ามาประเทศเรื่อยๆจนครบ หกสิบสาม ล้านโดสตามที่รัฐบาลสั่งซื้อเพื่อฉีดให้กับคนไทยฟรีและจะฉีดให้ครบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามแผนที่กระทรวงสาธารณสุขจัดทำเอาไว้ส่วนการฉีดวัคซีนเข็มแรกก็มีรายงานออกมาว่าท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำประเทศจะฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ของเอสตราเซเนกาเป็นเข็มแรกนะคะส่วนคุณอนุทินชาญวีรกูลก็จะฉีดวัคซีนของซิโนแวคเข็มแรกโดยจะดำเนินการฉีดที่สถาบันบำราศนาราดูรเบื้องต้นเนี่ยกำหนดวันเอาไว้ละก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ครับส่วนทางฝั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะฮะท่านบอกงี้ด้วยนะครับว่าการจัดวัคซีนส่วนหนึ่งเนี่ยไปให้กับโรงแรมที่เสนอตัวเป็นพื้นที่กักตัวเพื่อฉีดวัคซีนให้กับพนักงานต้อนรับทุกคนนะฮะแล้วก็มีการจัดสรรเอาไว้เรียบร้อยแล้วโดยวัคซีนที่มาถึงวันนี้จะจัดสรรไปให้กับห้าจังหวัดท่องเที่ยวนะครับไปที่เชียงใหม่ ชลบุรีภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีเฉพาะอำเภอเกาะสมุยนะฮะโดยจะได้รับในล็อตที่หนึ่งและล็อตที่สองจำนวน หนึ่งหมื่น คนเท่ากับจังหวัดละ สองหมื่น โดสรวมทั้งหมด หนึ่งแสน โดสนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวโดยโครงการนี้นะครับมาจากการนำเสนอของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งสบคและกระทรวงสาธารณสุขคาดว่าขั้นตอนเมื่อนักท่องเที่ยวเนี่ยมาแล้วเนี่ยจะให้กักตัวในห้องพักเป็นเวลาสามวันหลังจากนั้นจะอนุญาตให้ออกมาอยู่ในโรงแรมได้แต่นักท่องเที่ยวต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของทางสบคและกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ ส่วนกรณีที่นายกรัฐมนตรีระบุว่าจะให้นักท่องเที่ยวที่ได้รับวัคซีนเข้ามาในประเทศโดยไม่กักตัวเนี่ยนะครับคือมีคำถามนี้นะฮะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยฉีดวัคซีนมาแล้วจะเข้าในประเทศโดยไม่กักตัวได้หรือไม่อย่างไร
ค่ะ อืม
ท่านนายกบอกต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมนะและต้องดูว่าคนไทยจะได้รับวัคซีนเท่าไหร่ภายในสิ้นปีนี้รวมถึงต้องดูว่ากรมอนามัยได้ออกวัคซีนพาสปอร์ตออกมาหรือไม่หรือถ้าออกมาและมีการรับมอบแล้วต้องนำเรื่องเนี่ยเข้าสบคเพื่อพิจารณาว่ามีข้อขัดข้องหรือไม่และคาดว่าเรื่องนี้จะดำเนินการได้ในช่วงไตรมาสสามของปีนี้นะครับ
ค่ะ โดยนะคะคุณผู้ชมหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะตอนนี้วัคซีนไปอยู่ไหนละต้องทำงานยังไงต่อกันบ้างนะคะก็ในส่วนของพอลงมาเนี่ยก็จะเอาไปตรวจก่อนทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาจะไปสุ่มตรวจก่อนอย่างที่บอกคือสองร้อยกว่าตัวอย่างเอาไปสุ่มว่ามันใช้ได้มีคุณภาพไหมและตัวคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยก็ไม่ได้จบงานแค่นี้นะคุณ
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ
เดินทางต่อไปที่คลังสำรองวัคซีนโควิด สิบเก้า องค์การเภสัชกรรมคลังสีเพชร ดี เค เอช เอช ถนนบางนาตราดคือตอนนี้วัคซีนไปถูกเก็บที่นั่นละทั้งสองยี่ห้อคนก็ตามไปถามค่ะว่าเอ๊ะคุณอนุทินคะตกลงแล้วเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ครับ
ตอนนี้คนเริ่มแบบแล้วจะมาทั้งหมดเมื่อไหร่
ฮะ
เราจะได้ฉีดเมื่อไหร่เราอยู่ในพื้นที่ยังไงนักข่าวตามไปถามต่อคุณอนุทินบอกว่าวัคซีนป้องกันโควิด
อ่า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 
สิบเก้า เนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายนะฉีดให้กับทุกคนในประเทศตามความสมัครใจช่วยเสริมระบบป้องกันโควิด สิบเก้า ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นวันนี้เรารับมาล็อตแรกใช่ไหม สองแสน โดสและเราก็จะรับของซิโนแวคอีก
ครับ
แปดแสน โดสในเดือนนี้แหละนะคะเดือนที่จะถึงนี้มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกหนึ่งล้านโดสจะมาในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งสิ้นเนี่ยพอปลายเดือนเมษายนนะคุณผู้ชมคุณเคนโดเราจะได้สองล้านโดสสองล้านโดสไปไหนบ้างฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายระยะที่หนึ่งเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมนะคะซึ่งระหว่างนี้ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวกรมวิทยาศาสตร์เขาจะทำงานร่วมกันกับคลังที่เก็บเอาไว้จะมีหมอมาตรวจนะคะในคุณภาพมาตรฐานคาดว่า ปลายเดือนกุมภาพันธ์จะจัดส่งไปยังโรงพยาบาลตามแผนการฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายก็คือประชาชนบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขอสมในพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดแล้วก็ตามลำดับของพื้นที่นะคะที่เคยกำหนดเอาไว้สิบแปดจังหวัดนักข่าวก็เริ่มถามแล้วแบบเอาไปจังหวัดไหนบ้างคะตรงไหนจะต้องฉีดยังไงบ้างคือคุณอนุทินก็กางตารางเลยคุณว่าปีหน้าเนี่ยแต่ละเดือนฉีดไหนยังไงบ้างเนี่ยนะคะมีการเสริมเพิ่มเติมมาว่าสำหรับระยะแรกเมื่อวัคซีนมีปริมาณจำกัดเพื่อลดการป่วยรุนแรงและการเสียชีวิตค่ะมีนาพฤษภาจำนวนสองล้านโดสกลุ่มที่จะต้องฉีดและกลุ่มเป้าหมายก็คือตามที่บอกไปก่อนหน้านี้สิบแปดจังหวัดนะสองพื้นที่แรกที่จะต้องฉีดก่อนนะคุณสมุทรสาคร
ครับ ครับ
กรุงเทพมหานคร
อืม
ปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการจังหวัดตากในส่วนของอำเภอแม่สอดเพราะอะไรเพราะตรงนั้นมีอยู่ในพื้นที่ที่เราเคยบอกสีแดงเข้ม
อืม ครับ
แล้วก็มาสีส้ม
ฮะ
อืม
อ่ะก็สบายใจได้นะครับ
ห้า
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามแบบสดๆครับ ติดตามได้ทาง Facebook TNN Live นะครับ หรือว่าช่องทางอื่นๆ ง่ายๆ โดยการกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ